สวัสดีค่ะ พบกับบ้านสวนพวงทองเก้าเก้านะคะ มาตามสัญญาค่ะพี่ๆมาตามสัญญาแป๊บมาตามสัญญานะคะ อันนี้คือกระบี่นายร้อย ที่แป๊บบอกเอาไว้ว่าวิไม้แค่เจ็ดเดือนเอง แต่ทำไมหน่อพรึบพรับขนาดนี้ ยังไงคะคุณแม่ยังไง
เออกระบี่นายร้อยอะชอบเออใบก้ามปูที่ร่วนๆซุยๆเนาะไม่ใช่ดินที่นี่จะหนักไปทางใบก้ามปูเยอะหน่อย ใบก้ามปูล้วนๆเลยอะถ้าจะไม่มีดินเดี๋ยวแม่ลมให้ดูดีกว่าเอาชัวร์ๆเลยเนาะด้านนี้ไหม
นี่นะคะพี่ๆโอ้โหหน่ออายุเจ็ดเดือนทั้งหมดนี่เลยนะคะพี่คืออายุเจ็ดเดือนแล้วดูใบ ใบเขาใหญ่และหนามากค่ะพี่ๆใบเขาใหญ่และหนามากล้มเลยค่ะคุณแม่เดี๋ยวคุณแม่จะล้มให้ดูว่า เป็นอย่างที่บอกจริงไหม
นี่นะคะอันเนี้ยดูใบก้ามปูไม่มีดินเลยนะคะ
โอ้ใบก้ามปูโอ้โหค่ะพี่ๆดู
ข้างล่างอ่ะเราจะใช้ใบก้ามปูที่เต็มเต็มใบก้ามปูเต็มเต็มก็คือเนี่ยเอาไว้รองก้นกระถางแล้วทำให้ดินเขาชอบโป่งๆเนี่ยค่ะ
กระบี่นายร้อยชอบโป่งๆนะคะพี่
ใช่โป่งๆห้ามมีดินเลยเดี๋ยวใบก้ามปูพอย่อยสลายเสร็จใบก้ามปูอ่ะเขาก็กลายเป็นดินเองอะค่ะอืมเห็นไหมอย่างนี้เลย
มีบางคนใช้อะไรนะใช้มูลมูลสัตว์มาไม่ดีใช่ไหมคะคุณแม่มูลสัตว์
พอเวลาไปแช่มันก็จะมีไส้เดือนฝอยมาชัยอ่ะ
อ๋อมาใช้หัว
ใช่แล้วหัวเนี่ยไม่ต้องกลัวเห็นไหมหัวใหญ่มากอืม
โอ้โหหัวเบ้อเร่อเลยค่ะพี่พี่หัวเบ้อเร่อเลย
อืม
นี่นะคะ
อืมเห็นไหมเนี่ย
แล้วหน่อแบบพึบมาก
เนี่ยหน่อเยอะมากเนี่ย
อืม
เดี๋ยวแม่แยกหน่อขายด้วย
เจ็ดเดือนไม้เจ็ดเดือนหน่อขนาดนี้เพราะว่าทางสวนเรามีมีพี่ถามว่าใช้ปุ๋ยไหมใช้นะคะพี่ๆทางสวนเราใช้ปุ๋ยนะเห็นไหมเห็นเศษปุ๋ยไหมเอ่ยนี่คือปุ๋ยออสโมโคสนะคะเขาไม่ได้เป็นสปอนเซอร์ให้หนูนะคะพี่หนูแค่ว่าเออทางสวนเราใช้จริงๆโอ้ดูดูหน่อค่ะพี่ๆหน่อหน่อเขายังมีเขี้ยวเลย
<laughs> สามเดือน ขนาดหน่อยังมีเขี้ยวอะลูก นี่นี่คือเขี้ยว อันนี้คือเขี้ยวนะอันนี้คือราก
เพราะว่าเขาชอบดินโป่งๆนะคะพี่ๆกระบี่นายร้อยชอบดินโป่งๆนะ
ใช่
ดินแบบใบก้ามปูเลยค่ะพี่ๆทางสวนเราอ่ะใช้ดินใบก้ามปูล้วนใช่ไหมคะแม่
คือใบอะ คือ ใช่เวลาย่อยสลายเขาก็จะกลายเป็นดินแบบเนี้ยนี่คือใบก้ามปูของเราเนี่ยพอนานๆเขา
อืมไม่มีดินผสมเลย
ไม่ไม่ไม่ใบก้ามปูล้วนๆลูก
อืมนี่ค่ะพี่ๆเป็นยังไงกันเอ่ย
สวยไหม
นี่โอ้โหสวยมากแล้วดูความเจ็ดเดือนความเนาะโอ้ดูเนาะดูต้นนี้ค่ะพี่ๆดูต้นนี้สวยมากค่ะพี่ๆนั้นแป๊บขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะพี่ๆคนไหนเอออยากจะสอบถามอะไรเพิ่มเติมกับคุณแม่หรือว่าแป๊บนะคะติดต่อเบอร์โทรได้เลยนะคะพี่ๆโทรก็ได้หรือว่าจะแอดไลน์ก็ได้นะคะพี่ๆกราบขอบพระคุณนะคะ